ผีโป่งที่ผาอีเมย เมื่อพักภาวนาอยู่ที่ดงผาลาดพอสมควรแล้ว ได้ข่าวว่าที่ผาอีเมย บ้านดงนาซอน อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร มีผีโป่งดุร้ายมาก เขาว่าถ้าไปที่นั่นแล้ว ระวังให้ดีนะ มันจะหักคอกิน นั่นแหละ ก็เลยออกเดินทางไปถึงที่นั่น ก็เป็นเวลาเย็นแล้ว ทำที่พักไม่ทัน ก็เลยอาศัยอยู่ใต้ร่มไม้ ค่ำนั้นก็ไม่เดินจงกรม เพราะเดินทางมาไกลแล้ว พอหกโมงเย็นกว่าๆ ก็ได้ยินเสียงเหาะขึ้นทางโคนโป่งโน้นขึ้นไปบนฟ้า แล้วก็พุ่งลงทางหัวทุ่งทางโน้น เสียงดังตึ้ง ราวกับว่าทุ่งมันจะพังทลาย ไม่นานก็กลายเป็นไฟไหม้ป่า แดงจ้าร่าเข้ามา ไฟป่าก็ลุกรุ่งโรจน์เข้าใกล้มา มันจะให้ตกใจกลัวจนเป็นบ้าวิ่งหนีเข้าป่าไป โอ้ นี่หรือที่เขาว่าผีโป่งผาอีเมยมันร้าย ถ้าใช่จริงๆก็มาหากันวันนี้ เรามาก็เพื่อจะเจริญสมณธรรมหรอก มิได้มารบกวนหวังยึดเอาสถานที่ของใครทั้งนั้น เอานะ มาลองกันดูว่าคาถาอาคมของใครจะเก่งกว่ากัน เราจะได้รู้กันว่าอาคมของศาสนาจะดีเพียงใด จะปราบผีร้ายได้ไหม พอไฟใกล้เข้ามาในระยะประมาณหนึ่งเส้น เท่านั้นก็อ่านคาถาว่า อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ ตะโจพระพุทธเจ้า ขอจงมาเป็นหนัง มังสังพระธรรมเจ้า ขอจงมาเป็นเนื้อ อัฐิพระสังฆเจ้า ขอจงมาเป็นกระดูก ตะริเพชรชะคงคงอิสวาหะ สวาสุสวาอิ พุทธปิติอิ นะมะอะอุมิ นะมะพะทะ นะโมพุทธายะ พุทโธกั้ง ธัมโมบังสังโฆปิด พอจบแล้วก็เป่าพลึบ ไฟนั้นก็แตกกระจายไปสีแดงหายไป กลายเป็นสีเขียววิ่งเข้าโคนโป่งไปโน่นเลย คืนนั้นสามทุ่มกว่า มีโยมบ้านดงนาซอนเข้ามาหา บ้านดงนาซอนนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆมีประมาณสิบสองหลังคาเรือน ตั้งอยู่กลางดงผาลาด เมื่อซักไซ้ไต่ถามได้ความกันแล้ว ก็ให้เขารับพระไตรสรณคมและศีลห้า จากนั้นก็อธิบายธรรมะให้เขาฟังบ้างเล็กน้อย เสร็จแล้วก็ถามเขาว่า โยม เมื่อเย็นนี้ราวหกโมง มีเสียงเหาะขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ตกลงมากลางทุ่งทางโน้น เสียงดังสนั่นราวกับมันจะถล่มทลาย และไม่นานก็มีนิมิตเป็นไฟป่ามา อันนั้นเป็นเสียงอะไรหรือ อ๋อ ผีโป่งมันมาหาท่าน มันร้ายกาจมากนะท่าน นายพรานในเขตนี้มาล่าสัตว์ ยิงเก้ง กวาง แล้วมันวิ่งหนีเข้าไปในพุ่มไม้นั้น พอวิ่งตามเข้าไปดู ก็เห็นผีตัวใหญ่หัวล้านเพ้อเวอร์ นั่งสูบยามวนใหญ่ เท่าแขนโป้ อยู่บนจอมปลวกโคนโป่งโน้น นายพรานในเขตนี้เขากลัวกันมาก ไม่กล้าไปอีกเลยนะท่านนะ นั่นแหละ พอรุ่งเช้าได้ข่าวว่าผีโป่งมันไปเข้าสิงชาวบ้านแล้วมันก็พูดว่า แหม เราเป็นเจ้าของโป่งอยู่ที่นี่ตั้งแต่สมัยศาสนาของพระพุทธเจ้ากัสสโปนู่น เคยเป็นนายพรานใหญ่มาล่าสัตว์ที่นี่ แล้วขึ้นไปนั่งบนโคนโป่งใหญ่ มีเสือตัวใหญ่ยาวสิบสองศอก ผ่านมาก็เลยยิงออกไป แต่เสือนั้นไม่ตาย มันจึงกระโดดเข้ามากัดเราตาย เราหึงหวงห่วงอะไรในสถานที่แห่งนี้ เมื่อตายก็เลยกลายเป็นผีมาเฝ้าโป่งอยู่ที่นี่นั่นแหละ พอเห็นพระกรรมฐานจีวรคล้ำๆร่มใหญ่ๆบาทโตๆเดินผ่านมามีรัศมีด้วยนะ เราก็รู้ว่าพระจำพวกนี้มีธรรมจืดนะ ไปอยู่ที่ไหนก็จืดหมดทั้งนั้น ไม่มีใครสู้ได้ แต่เราก็สู้ด้วยฤทธิ์ด้วยคาถา คาถาของเราก็เป็นหนึ่ง ฤทธิ์ของเราก็เป็นเลิศประเสริฐ ไม่กลัวใครทั้งนั้น แต่เราก็สู้ไม่ได้เพราะคาถาของพระกรรมฐานนั้นเก่งกว่าเรา นั่นแหละ ก็ไปได้ชัยชนะกับผีโป่งที่นั่น ฉะนั้นเรื่องผีสางคางแดงคางดำอะไรจึงไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ธรรมพระไตรสรณคมเป็นของดีเลิศประเสริฐแท้ ผีเจ้าเข้าสิงใช้น้ำมนต์กำจัดปัดเป่าหายไปได้ทั้งนั้น อันนี้ข้อสำคัญมั่นหมาย ฉะนั้นขอให้เอาไปภาวนาเช้าเย็นอย่าได้ขาด ไปไหนมาไหนก็ภาวนาอย่างนั้น ตายแล้วอบายไม่ได้ไป ไฟนรกไม่ได้ไหม้ จะได้ไปสวรรค์โดยพลัน นี่เรียกว่าคาถาธรรมพระไตรสรณคม เอาไปบริกรรมอย่าได้ขาดนะ อย่าได้ประมาท อันนี้เป็นของดีเลิศประเสริฐแท้สำหรับธรรมะคำสั่งสอนของหลวงปู่จันทาถาวโรวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณหนังสือธรรมพเนจรของหลวงปู่จันทาถาวโรวัดป่าเขาน้อยจังหวัดพิจิตร ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ